สวัสดีครับ วันนี้ผมมากับสติ๊กเกอร์ย้อนยุคครับ รุ่นวินเทจครับ เป็นสินค้าไทยครับ สติ๊กเกอร์ไทย ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ครับ หรือ สิบ ปีมาแล้วครับ ก็สำหรับสติ๊กเกอร์ในกล่องนี้ครับ ไม่ได้เป็น อ่า เป็น ไม่ได้เป็นซองใหม่ยังไม่ได้แกะนะครับ แต่เป็นสติ๊กเกอร์ใบซ้ำครับ ที่ผมไปเหมามาจากนักสะสมครับ ก็เรามาดูกันครับว่าสติ๊กเกอร์ของไทยเรามีความสวยงามหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างครับ มาครับ ใส่มาอย่างดีเลยครับ นี่น่าจะเป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ นฤพล อารมณ์สวัสดิ์ เมืองทองครับเนี่ย นี่ครับใบซ้ำ โอ้ซ้ำ โอ้ซ้ำเยอะอยู่เลย โอ้โห ซ้ำเป็นสิบ โอ้ ทีเด็ดเลยครับ ธีรศิลป์แดงดา สมัยยังละอ่อนครับ อืม ธีรศิลป์เรา ธีรศิลป์มีใบเดียวไม่ซ้ำครับ โอ้โห นี่ธีรศิลป์ ครับฟ้าบุญมาตุ่นครับ ครับฟ้าก็มีหลายใบ โอ้โห จากพันพรใสครับ ตัวนี้ก็เป็นตำนานครับ โอ้โห เมืองทองยุคนี้ตัวดังทั้งนั้นเลยครับ โอ้ จักรพันธ์นี้ก็เป็นสิบ อานนท์สังสะน้อยครับ เราดูกันเร็วๆดีกว่าครับ โอ้โห ทำไม ทำไมมีซ้ำกันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย ปิยพลบรรเทา ใครครับเนี่ย คริสเตียน ตัวต่างประเทศครับ ตัวต่างชาติ มาดูบุรีรัมย์ครับ ศิวรัตน์ครับ สวยงามใช้ได้อยู่นะครับนี่โอ้โห ศิวรัตน์เกือบยี่สิบใบนภัสโอ้ สุชาวครับ สุชาว สุชาวนุชนุ่ม กิตติเขียวสมบัติ อภิเชษฐ์พุตาน โอ้ น่าสนใจครับ น่าสนใจ หายากแล้วนะครับเนี่ย สุรเดชธงชัยครับโอสถสภา นี่ครับดูกันเร็วๆครับ ใบซ้ำเราผ่านอย่างเร็ว อภิภูครับ พิพัฒน์ต้นกัญญาอืม โอ้นี่ครับคริตันซินวาครับ โอ้มีเยอะมากครับโอ้โห ตัวดีๆก็มีครับ สมปองสอนแหลบ นี่แหละครับการท่าเรือป่ะครับ ประกอบก๊าซ สรายุทธชัยคำดีครับ อนาวินจูจีน โอ้โหซ้ำ ใบซ้ำเพียบแต่ตัวดีๆก็มีเพียบเหมือนกันครับ ปีเตอร์แลงครับโอ้โหปีเตอร์แลง สุประชัยคมศิลป์พวกนี้ดีกรีทีมชาติทั้งนั้นครับ พีติพงศ์พิชิตโชติโชติรัตน์ ชาตรีชิมทะเล ที่สว่า มาครับพัทยานฤทธวีกุล ไพโรจน์ เปรมวุฒิ นี่ชลบุรีครับ มาที่การท่าเรืออีกครั้งครับ ทศพลลาเทศ ธาดาคีระลาย จิรวัฒน์มัคคลม สมปอง บุรีรัมย์อีกครั้งครับ นี่ อดิศักดิ์ไกรสอน สราวุธอินเป้น ยุทธจักรก้อนจันทร์ ดอสซันโตส ฮิตีครับ สินทวีชัย สุรีสุขะ เอกพันธ์อินทเสน พิภพอ่อนโม อนุชากิจพงศรี มาแล้วครับ เทิดศักดิ์ใจมั่น โอ้ โอเคนะครับ ก็ดูคร่าวๆแล้วครับ ไฮไลท์ครับ ไปเด่นสุดต้องคนนี้เท่านั้นครับ ธีรศิลป์แดงดาครับ ก็ผมมีอีกกล่องนึงครับ เหมามาสองกล่อง อีกกล่องนึงน่าจะเป็นสโมสรที่เหลือ ไว้วันหลังจะมาเปิดให้ได้ชมกันใหม่ครับ ก็ นี่ครับ สุชาวนุชนุ่ม ใครยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการหาการ์ดหาสติ๊กเกอร์มาเปิดให้ได้ชมกัน สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ